ครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ เครื่องเป่าลมร้อนนะครับ ยี่ห้อ Total รุ่น ที บี หนึ่งสองศูนย์หก ตัวนี้เป็นเครื่องเป่าลมร้อนนะครับ สินค้านะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ จะมีหัวเป่านะครับ หัวต่อนะครับให้สี่อันนะครับ นะครับ แล้วก็แปรงไอตัวขูดนะครับ ขูดให้หนึ่งอัน ใบคู่มือการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคของเครื่องกันนะครับ เครื่องตัวนี้จะปรับระบบได้สอง สองระบบนะครับ จะมีความแรงที่ สามร้อยห้าสิบ องศา กับ ห้าร้อยห้าสิบ องศานะครับ กับความเร็วลมที่ สามร้อย กับ ห้าร้อย ลิตรต่อนาทีนะครับกำลังวัตต์ตัวนี้นะครับอยู่ที่ สองพัน วัตต์นะครับ นี่ที่ผมบอกครับจะมีเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนะครับ ปรับตรงนี้ ด้านบนของเครื่องนะครับ สามารถใส่ ตัวนี้นะครับ โดยการที่กดเข้าไปอย่างเดียวนะครับ ใช้งานง่าย นะครับ เราแค่แค่กดเข้าไปแค่แค่นี้เอง เราออกเราก็แค่ดึงออก โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ